Seven Days Before Valentine เตรียมลงจอช่องวัน สามสิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ บริษัทบันไดบาร์จำกัดแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์วาย Seven Days Before Valentine เจ็ด วันก่อนวาเลนไทน์ละครโรแมนติกดราม่าแปลกใหม่ ดัดแปลงจากนวนิยายยอดฮิตของรังสิมันต์หรือหมอตุ๊ด ที่ได้รับการแปลมาแล้วหลายภาษานำโดยผู้จัดซีรีส์ตุลจตุพลสิริเดช ผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทบันไดบาร์จำกัด รวมด้วยหมอตุ๊ด นายแพทย์อุเทนบุญอรณะ เจ้าของบทประพันธ์ซีรีส์ ครูตู่พันศักดิ์ ผู้กำกับและเขียนบทพร้อมด้วยนักแสดงนำ เจตสมเจต อะตอมณฐาภพ แตงเอกดนัย และเหล่านักแสดงหน้าใหม่อีกคับคั่งค่ะ Seven Days Before Valentine เจ็ด วันก่อนวาเลนไทน์เป็นเรื่องราวของซันชาย ที่รับบทโดยณฐาภพ ชายหนุ่มที่งานก็ไม่รุ่ง รักยังกับร่วงแบบสุดพลัง แต่ในวันที่เขาต้องตั้งสติเพื่อจะทำอย่างไรกับชีวิตต่อไป โชคชะตากลับเล่นตลกร้ายให้เขา ได้เจอคิวยมทูตคิวปิด ที่รับบทโดยสมเจต ซึ่งสามารถให้พรวิเศษบางอย่างเพื่อให้เขาได้ความรักที่สูญเสียไปจากเรน ที่รับบทโดยเอกดนัยใจสะอาด กลับคืนมาภายใน เจ็ด วัน แต่โลกนี้มันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ทุกคนต้องรู้จักที่จะเรียนรู้ และใครคนนั้นกำลังสอนบทเรียนราคาแพงให้กับเขาอยู่ ซีรีส์ Seven Days Before Valentine เจ็ด วันก่อนวาเลนไทน์จะพาทุกคนดำดิ่งไปสู่ส่วนลึกของจิตใจมนุษย์ที่พร้อมจะทำได้ทุกอย่าง เพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ในท้ายที่สุดชีวิตจะบอกว่าความสุขที่แท้จริงอาจไม่ใช่การครอบครองเสมอไป เตรียมรับชมพร้อมกัน เริ่มตอนแรกวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ค่ะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับ Seven Days Before Valentine นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่เราวางแผนกันมาเกือบ สอง ปีละ แล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้เริ่มแถลงข่าวแล้วก็บอกไป ซึ่งต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับเป็นคอนเซปต์คือโรแมนติกดราม่าแปลกใหม่ เราก็จะเน้นเรื่องของ production ภาพสวย มีมุมมองแง่คิดต่างๆ ที่อยู่สอดแทรกอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมทีนี้นอกจากนี้ครับเราก็ยังมองเรื่องของ ภาพการท่องเที่ยว เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้ครับถ่ายในกรุงเทพเป็นหลัก แล้วก็จะถ่ายที่ถนนทรงวาดนะครับ ก็เจอมีเรื่องราวแปลกๆ หรือว่าเรื่องราวต่างๆ ที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับผม แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ครับจะ on air วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกาทางช่องวันนะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผม
จริงๆในเรื่องของมันดัดแปลงมาจากนิยายหลายๆคนที่อ่านนิยายแล้ว เนื้อเรื่องจะแตกต่างจะมีการดัดแปลงอะไรมากขึ้นพลิกแพลงอะไรให้แปลกใหม่กว่าเดิมไหมคะ
ครับผมก็ต้องบอกว่าตัวซีรีส์ครับถ้าใครๆเคยได้อ่านแล้วนะครับจากบทประพันธ์ต้องบอกว่าผมนะครับได้อ่านมาแล้วแล้วก็ชอบตัวบทประพันธ์เรื่องนี้จาก หมอตุ๊ดที่เป็น ตัวนามปากกาของของทางคุณหมอนะครับแล้วก็ในเนื้อเรื่องต้องบอกว่ามันอาจจะมีเรื่องของแบบไม่ได้มีลง detail เยอะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าทางครูตู่ครับผู้กำกับต้องบอกครูตู่เก่งมากที่ได้มีการนำเส้นเรื่องบางอย่างเข้ามาใส่นะครับแล้วก็มีเรื่องของความดราม่าของความโรแมนติกความน่ารักความกุ๊กกิ๊กหรือแม้กระทั่งเรื่องของน้องๆไม่ว่าจะเป็นทางอะตอมซึ่งเป็นตัวซันชาย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทางเจดเป็นของยมทูตคิวปิดแล้วก็แตงมีการเติมเนื้อเรื่องเส้นเรื่องเข้าไปทำให้เรื่องครับสนุกมากขึ้นน่าติดตามมากขึ้นแล้วก็ตอนจบอาจจะ ไม่ได้เหมือนจากในนิยายเท่าไหร่มีความตื่นเต้นอยู่นะครับผมต้องติดตามอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
ต้องไปดูเนาะ
ต้องไปดูครับต้องไปดูต้องบอกว่าคือต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ คนดูครับจะได้รับความสุขได้รับ ประสบการณ์ได้รับสิ่งที่ใหม่ๆจากซีรีส์เรื่องนี้นะครับของตัว Seven Days Before Valentine ครับ
กับนักนักแสดงบ้างค่ะเริ่มเจก่อนแล้วกันเป็นไงบ้างเรื่องอะไรมีเปิดตัวซีรีส์เนาะ
นักแสดง
ครับผมซีรีส์เรื่องนี้ก็ อย่างที่ว่าครับคือตื่นเต้นครับผมตอนแรกที่ได้รับเล่นเอ่อบทเป็นยมทูตคิวปิดครับผมก็ตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะผมต้องเป็นยังไงเพราะว่าหา guideline ยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วหลังจากที่ได้สัมผัสแล้วก็ได้เวิร์กช็อปกับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนก็รู้สึกว่าแบบ เออมันทุกอย่างมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่ตัวเองคิดไว้ตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยครับผมก็มันไหลไหลๆไปเรื่อยๆครับทุกคนก็แบบพร้อมกันมากครับผม
กับตัวเจเองมันมันมีความท้าทายยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ท้าทายเพราะว่ามันแปลกใหม่ครับมันแฟนตาซีอย่างก็อย่างที่ว่ามันไม่ค่อยมีในประเทศไทยไม่ไม่ค่อยเห็นในในไทยสักเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราเป็นรุ่นแรกๆหรือเปล่าที่มาทำอะไรแบบนี้หรือว่าแบบเป็นทีมแรกๆที่ที่ทำอะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่าเอ่อตอนแรกก็จะกลัวว่าผลงานออกมาแบบได้อย่างไม่เอ่อไม่ได้อย่างที่ตัวเองคิดแต่ตอนนี้ผมได้เห็นประมาณนึงแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจครับ
เออทุ่มสุดตัวเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
เออโอเคอ่ะกับฝั่งนู้นบ้างค่ะเป็นยังไงบ้างแฟน
ครับผมเอ่อผมนะครับผมแตงเอกนัยนะครับรับบทเป็นเรนครับเรนในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นแฟนของซันชายซึ่งมันเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่ที่ทำให้ผมกับซันชายเนี่ยต้องต้องแยกทางกันด้วยความที่ตัวซันชายเนี่ยยังมีความเป็นเด็กแล้วก็ความเอาแต่ใจฮะจนเขามาเจอกับยมทูตคิวปิดครับซึ่งซึ่งเรื่องเนี้ยมันก็ท้าทายสำหรับตัวผมมากเพราะว่า ตัวเรนเนี่ยมันจะพลิกแพลงไปตาม คำอธิษฐานซันชายในทุกๆวัน ตัวเรนจะเปลี่ยนบริบทไปเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งในแต่ละ อี พี เนี่ย มันต้องเซตนับหนึ่งใหม่ตลอดนะครับ ซึ่งมันเป็นความท้าทายของการแสดงของผมมาก เพราะว่า เราไม่ได้ทำการบ้านแค่แนวเดียว เราต้องทำการบ้านหลาย ๆ แนว เพราะว่า ในทุกๆ อี พี อ่ะมันปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ในทุกๆวันครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็จะลุ้นไปพร้อมๆกันกับตัวละครของเราเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องเนี่ย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเกิดจากคำอธิษฐานนะฮะซึ่งเหตุการณ์บางอย่างมันอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันคือซึ่งจะทำให้ผู้ผู้ชมเนี่ยได้ติดตามแล้วก็ค้นหาว่าใครจะอยู่ใครจะไปหรือใครจะกลับมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ต้องไปลุ้นกัน
ครับ
อะอะตอมบ้างครับเป็นยังไงวันนี้เปิดตัวซีรีส์ของเราแล้วค่ะ
ครับก็ทั้งดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองครับ แล้วก็ภูมิใจในตัวทุกๆคนที่แบบเราทำงานร่วมกัน แล้วก็ฝ่าฟันทุกอย่างมาจนถึงวันนี้นะครับผมครับแล้วก็ส่วนตัวผมเนี่ยพอแบบได้เห็นบทก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามันถือว่าเป็นเอ่อการเข้าวงการบันเทิงครั้งแรกๆของผมด้วยนะครับ ก็มีการแบบวางแผนหลายอย่างครับทำการแบบทำการทำการบ้านด้วยที่แบบเออเราต้องทำการบ้านยังไงดีกับบท ซึ่งพอเห็นแล้วก็ เอ่อในตัวซันชายเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าดื้อรั้นมั่นใจในตัวเองครับ แล้วก็ความอีโก้สูงครับผมแล้วก็แบบมั่นใจว่าตัวเองจะต้องมีชื่อเสียง แล้วก็มีเงินทอง แต่พอมาทำงานจริง ๆ แล้วมันเหมือนไม่เหมือนที่เขาคิด เพราะว่าการงานก็ไม่ได้ดี การเงินก็ไม่ได้ดีด้วยครับผมมิหนำซ้ำก็โดนแฟนบอกเลิกอีก
อืม
ใช่แล้วก็ได้มาเจอยมทูตคิวปิดที่เขาแบบ
เออเห็นไหมล่ะ
มายื่นข้อเสนอให้ใช่
ต้องไปดูเนาะเฮ้ยจริงๆซีรีส์มันเป็นแนวไหนมันเป็นหนักขนาดไหนเพราะว่าดูจาก trailer มาแล้วอะมันมีแต่แบบดราม่าหนักๆเลยอะ
คือจริงๆต้องบอกว่าในเนื้อเรื่องซีรีส์ครับไม่ได้มีแค่ดราม่าเพียงแต่ว่าตัว trailer ที่ออกมาครับอาจจะตัดมาแค่บางส่วนแล้วให้ดูดราม่าแต่จริงๆอย่างที่บอกว่าตัวในเนื้อเรื่องอะครับก็จะมีความโรแมนติกความน่ารักกุ๊กกิ๊กความดราม่าผสมผสมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องบอกว่าจริงๆมันจะมีความความเป็นเป็นมนุษย์ที่อยู่ในเนื้อเรื่องอย่างที่บอกว่ามันคือมันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นจริงๆแล้วมีแง่คิดอยู่ในนั้นกับการที่สมมุติว่าตัวของตัวอะตอมเองที่เป็นตัวของน้องที่อธิษฐานแล้วหายไปมันจะแฝงแง่มุมต่างๆที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะต้องบอกว่าเป็นครั้งนึงที่ผมคุยกับหมอแพทย์เจ้าของบทประพันธ์กับการ casting อะไรอย่างเงี้ยครับหมอแพทย์เป็นคนเอ่ยปากชมครับว่าคน casting อะครับ cast มาได้ตรงมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวเจดที่เป็นยมทูตตัวอะตอมหรือตัวแตงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าก่อนที่เราจะทำงานชิ้นนี้ครับเรามีการคัดเลือกค่อนข้างเยอะมีการ
อืม
casting มีอะไรอย่างเงี้ยครับหมอแพทย์บอกว่าถือว่าตรงมากๆคือน่าจะตรงตรงใจของกลุ่มแฟนคลับที่เป็นคนที่อ่านบทประพันธ์เรื่องนี้นะครับผม
ได้
แล้วอยากอยากให้พูดถึงในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เราจะผลักดันในเรื่องของการท่องเที่ยวในเรื่องของการที่เราจะใส่ของการเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆลงไปด้วยไง
อ๋อ ครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าในโปรเจกต์เรื่องนี้ครับอย่างที่ผมเคยบอกมาตลอดว่าผมอะอยากได้เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาในนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สิบสองนะครับมันจะมีการแฝงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าวัฒนธรรมต่างๆในเนื้อเรื่องนะครับต้องบอกว่าจะเห็นตั้งแต่เรื่องของถนนทรงวาดถนนเยาวราชวัดอาหารก๋วยเตี๋ยวหรือแม้กระทั่งตัวนักแสดงนำจะชอบกะเพราเนื้อไข่ดาวผมก็เลยว่าพวกนี้ครับจะสอดแทรกเข้าไปบวกกับภาพสวยๆที่อยู่ในเนื้อเรื่องนะครับ
ฝากนะครับติดตามชมได้ทางช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
โอเคให้พี่เจฝากเลยครับ
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์ Seven Days Before Valentine นะครับ เรื่องนี้ก็จะเป็นดราม่าแปลกใหม่แฟนตาซีนะครับผมที่ช่องทาง
ช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ เริ่ม ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ ฝากซีรีส์ Seven Days Before Valentine ด้วยครับผม
ครับ
ฝากด้วยนะครับ